ยังบ่ทันกินข้าวเช้า
ไงเราค่ะ
พ่อเลยบ่ซั่นนะ
พ่อบอก
พ่อแล้วเนาะ
พ่อ
สามสิบพันรวมๆกันเนาะ
เขา
ค่ารถเด้เนาะ
เขา
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มาพบพ่อกับน้องลาตี้เด้อพี่น้องเด้อพบพ่อมื้อนี้กะอยู่ดินใหม่นี่แหละพี่น้องเนาะพอดีว่าสิไปหาแม่ตู้คำพี่น้องเอ้ยสิย่างไปหาเพิ่นบ่ได้ใกล้กันเนาะแนมเห็นพี่น้องเอ้ยเพิ่นนอนเป็นคืนที่สองแล้วมื้อนี้กะ เพิ่นก็เห็นเพิ่นย่างเลาะอยู่ปัดกวาดแถวเฮือนหั่นแหละพี่น้องเอ้ยนำแม่เฒ่าเพิ่นกะวานนี้ไปพอดีเพิ่นเปิดน้ำบ่เป็นเนาะ <laughs> ก็เลยว่าเปิดน้ำให้เพิ่นพี่น้องผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นอาจจะลืมบางทีกะ เพราะว่าเฮาบอกแล้วตั้งแต่ตอนแรกๆพุ่นแหละเนาะทางงานพามีเพิ่นก็บอกอยู่หากเพิ่นบ่จื้อ ก็เลยว่าบอกเพิ่น <laughs> แล้วก็บอกน้องตุ่นแน่เพิ่นฮู้อยู่พี่น้องเพิ่นว่า เป็นอยู่ว่ะเพิ่นก็เปิดให้ปิดให้หั้นนะ โดยบรรยากาศมื้อนี้ก็เย็น <laughs> หนาวพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิไปหาแม่เฒ่าเพิ่นเลยเนาะ มาทางป่าพี่แหละพี่น้องใกล้ป่าเนาะภาพมากะ พาดพี่น้องข้างป่าข้างดง ย่างไปแบบนี้เลยพี่น้องบ่ได้ใกล้กันเนาะแนมเห็น สีมีเฮือนแม่บิ่งก่อนเนาะ ข้างๆกันเลยกับเฮือนแม่ตุกคามเพิ่น มีแต่ป่านะทางไปก็จนเป็นหอมนะพี่น้องเที่ยวหากัน <laughs> ไปถามเพิ่นไปหลินน้ำน่ะมีแต่สิไปทางนั้นแหละเนาะเด้หนทางโค้งมาพี่กระตูพี่ ทางเฮือนในพามีก็สร้างเพิ่น กำลังอันใส่ยิงพาเซอร่าพี่น้องเอ้ย ประมาณเพิ่นสิมุงมื้อนี้บ่หรือมื้ออื่นนี่แหละประมาณนี้แหละเนาะแล้วแล้ว ยังแต่มุงหั้นแหละแล้วก็ทั้งขางอีกหน้อยหนึ่ง เฮ็ดไปทีละขั้นตอนนั่นแหละพี่น้องเนาะ ทางนี้เพิ่นก็เริ่มเฮ็ดเฮือนแล้ว ไวแฮง มา ย่างไปหาแม่เฒ่าเพิ่นก่อนโอ้ เพิ่นปัดกวาดอยู่ ขี้เหงื่อก็เก็บลงคุ้มเลยพี่น้องจุดในคุ้มเลยเนาะมันจังบ่หกทางนอกหั้นนะ บรรยากาศลมๆเลยมื้อนี้ ทางเฮือนแม่บิ่งเพิ่นนี่ก็ ขึ้นขึ้นเฮ็ดชั้นเทิงแล้วพี่น้องสร้างเพิ่นกันเนาะ วานนี่ก็เพิ่นกบไม้เบิดมื้อเลย สวยงามแฮง เอฟ ซี เพิ่นว่าคือหลังน้อยแท้ว่ะ <laughs> อาจจะเป็นนำมุมกล้องน้องลาตีเองพี่น้องเอ้ยถึกแท้นั้นใหญ่เลยใหญ่แล้วก็สูงเนาะงามพร้อม เป็นเฮือนสองชั้นพี่น้องเพิ่นว่าว่าน้อยเนาะอาจจะเป็นนำมุมกล้องเฮานี่แหละ <laughs> มุมกล้องของน้องลาตีมันหอม มีแต่ มันเลนเดียวก็เลยคือน้อย เล็กอีหยังเพิ่นก็ปกไว้เนาะ อืม ทางนี้เพิ่นก็กบไม้อิหยังไว้พี่น้องเนาะทางสร้างเพิ่นก็กบไม้ไว้ ตะเวนกำลังโผล่ขึ้นมา ทางนี้แหละพอดีมีห่มเฮ็ดเวียกนะทางสร้างเพิ่นก็เนาะเฮ็ดเวียกทางนี้ ยามเว้นหั้นนะกินข้าวอิหยังมีเตียงเรียบร้อย แม่เฒ่าเพิ่นก็นอนอยู่นี่ใครแน่ พอได้มีแบบผู้เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ แม่เฒ่าก็ตื่นมาแล้วก็จักเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ
นะแค่
เอาหยังไปถิ่มแม่เฒ่านี่ เอาหยังไปถิ่ม เออเอาไปหดผัก
รถถัง
<laughs> คิดแต่ขี้เหงื่อได้ <laughs> หดผักหดหมักอื้อเนาะ ว้าพี่น้องเอ้ยเคี้ยวงามไม่ได้เนาะแม่เฒ่าเนาะ เฮาว่าปลูกมักบวบอิหยังแถวนี้แหล้วคัก
ที่พูดอยู่ได้
เนาะมีบ่แนวมันบัดนี้
นี่มันแหละ
เออ
แต่เพิ่น
เอามาหว่านแม่เฒ่าไว้พอได้กินได้
มันรู้
<laughs> ปลูกไว้เนาะ พอได้เด็ดยาม
พอดีๆอ่าโอ้ย
บ่มี หน่อไม้ทงเฮือนเฮายังมีอยู่ดอกปลูกเด้อสิเอาหน่อไม้มาแกง <laughs> เอาเอาหน่อไม้มาแกง
พูด พูดเลยแหละ
อืม
เอาเลย
ป้าอันนี้ลายเติบหน่อไม้เฒ่าเนาะ
ถ้ายังขี้ฮุบไปเลย
เอาไปเอาไปใส่อันนั้นได้ไหมเฒ่าเอ้ย ไปใส่อันเตาถ่านเจ้าวะ
ใช่ใช่ท่าน
อือ
ยังขี้คออยู่ดีคนช้าง
เอาแล้วเราสิเอาไปเฮ็ดหยัง
ยังขี้คอน้ำช้างอยู่
เออเอาไปใส่อันถ่านเจ้านะ
ไปที่มือชื่อเจ้าค่ะ
ฮุบฮุบไว้เลยเพราะถ้าว่าป้าแบบบางทีมันเจ็บก็มี
ยังว่าไปหาอันกวาดอยู่
เออแนวกวดเนาะ
จะไปชื่ออันขาด
ขาดเจ้าจะไปใส่
จะไปชื่อ
ได้หายถ่านช่วยได้ค่ะ
เออ
ได้อันหายถ่านมาได้ทมถ่านช่วยได้
ไปชมท่านชื่อ
อืมเป็นเป็นขี้กบพี่น้องเพิ่นกบไม้ค่ะนะ
ที่โกนะ
ถ้าเห็นลายกบลายนี่แห้งคักแหละ แต่เดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วแต่เก่าผัดหลายหลาย ขี้ไม้แบบนี้เลย เพิ่นกบคักแน่พี่น้องไม้แป้นนี่ยังกะ
เออโกคนนี้ที่โกมัน
แม่นงามเนาะ นี่เด้ เพิ่นกบเรียบร้อยเอาก็บ่ได้ค่อยมาเบิ่งพี่น้องมีแต่อ้ายพามีเพิ่นมาเบิ่ง
นี่
มันก็เฮ็ดเวียกเนาะยามเว้นก็มันก็อาจสิมี เสียง รบกวนอีหยังแหน่
เจ็บเลย
เออมันอยากแจบแล้ว
ไม่ได้ดอกเอาทาน
เอาต้องเอาส่วนเอาหยังมากวดเนาะ กระเป๋าจะไปใส่ใส่กระเป๋าหาทานจ้ะนะมีบ่
นี่ดิ
เอากระเป๋ามาใส่ไหมเถอะ
ไปเบิ่งเอากระเป๋าก่อน
เออ
ไปหากระเป๋า
มันจังคัก อันนี้สิเป็นทางห้องน้ำเพิ่นพี่น้องทางเทิง เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำทางเทิงเนาะ แล้วแม่ตู้คำเพิ่นก็อยู่ทางนี้เด้แนมเห็นกัน บรรยากาศยามเช้าพี่น้องตอนนี้ก็เจ็ดโมงปลายๆเลยเนาะทางเฮาก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วแหละ เรียบร้อยเลย แม่เฒ่าเพิ่นสิเอาอันขี้เลื่อยไปไว้ หายถ่านพี่น้องไว้ไว้ถมถ่าน ถ้าหลายนี่ก็คักได้มันไหม้ไวเนาะอันนี้ค่ะแต่แต่ว่าบ่หลาย มันบ่อยากมีแล้วช่วงนี้ก็ ช่างเพิ่นยังบ่ทันมาเฮ็ดเพราะว่ายังเช้าอยู่จักหน่อยพุ่นแหละเนาะแม่เฒ่าเพิ่นสิมาส่วนขี้เลื่อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ขี้กบเนาะขี้กบเพิ่นกบไม้นี่แหละพอได้ไปใส่อันเตาถ่าน
ที่
เวลาเผา
แจ้งอยู่มือ
ได้หลายเปาเติบนี่ก็คักอยู่เลยเนาะ
เออ
พอได้อันถมพี่น้องเอ้ย
ชอบปลูกแล้วนี่ก็ได้หลาย
อืมโอ้ทางบาววันทองเพิ่นมาเฮ็ดเวียกแล้วพี่น้องมาแต่เช้ามาถ่าสร้าง กินข้าวแล้วบ่กินข้าวแล้วบ่สบายด
โดียสบายดี
กินข้าวแล้ว
กำลัง ยัง
เออสิ่งนั้นกินมาเนาะพอดีแล้ว
แม่นซื้อแนวกินแต่มื้อคืนบ่ได้กินซ้ำโดยเมื่อฮอดเมื่อยก็ได้นอนเลย
ว่ายังยังอยู่บ่เป็นอะไร ก็สิหุ่นรีบอันนี้เลยเนาะลืมคนกินข้าวแรง <laughs> มาเฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้องมาส่วนขี้เลื่อยก่อนหลายเติบเลยเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืมแล้วเจ๊อืมไปหาแกชอบ
มาส่งยังเด้เอากระเป๋าอีกก็ได้
อืมเอากระเป๋าอีก
เดี๋ยวสิส่วนให้ก่อน
เอาตรงนี้
อืมหลายเติบขี่กบพี่น้องเอ้ยเพิ่นกบไม้สร้างเพิ่นกบแล้วก็หลายเติบก็พอได้หายทานอยู่เอาตัวแข็งๆไหมคะตัวนี้มันอ่อนหดตักยากหลายเติบเลยนี่เพราะว่ามันเจ็บแล้วเนาะเขาเหยียบไปเหยียบมาเนี่ยมันยังบ่ทันถึงน้ำเลยมันแบบเบาๆเนาะถ้าถึงน้ำไปนี่หนักเลยบ่มีคนพี่น้องเอาง่ายแล้วก็เบาพร้อมแต่เก่ามันขายรถหนึ่งประมาณแสนหาหรือแสนสามแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่มีหายากนะพอจะได้โทรมันก็บ่ได้
ออกเครื่องนี้ก็ได้
บอก
ทำงานทำงานอาจารย์ไม่หอบ
เออเอากระเป๋าแข็งก็ได้มาใส่
ไม่ได้กินข้าวด้วยนะตี ไม่ได้กินข้าวด้วยเพื่อม อ๋อคือไปใช่นะ
เท่าเพิ่นเอากระเป๋ามาเพิ่มบัดนี้ถ้าก็ได้ซองเป๋าพี่น้องแต่ว่า สิใส่กระเป๋าปูนเอา เอามือฮุบเอามันจังแล้วไว้
รถทัวร์ให้ ไปจะ
จะมือหู
เอามือฮุบเอา
ที่ที่ใส่มัน
ไอ้ขานจะได้ช่อง
แล้วก็ที่ไปแน่เนาะ ไปตอนเกิด
จะพูดเอารถไถมานี่
เราเกิดไม่เกิดเออ
ต้องต้องมีผู้จับกระเป๋าไหมคะจะสิมาจับกระเป๋าบ่ มัน รับยาก เอาไปมา เบิ่งกินข้าวแล้ว
เออ
จ้ะ
ท่านได้ยินค่ะ
ยังไม่ได้ คิดมากินเลย คือเห็นข้าวมาหนึ่ง
ขายไปที่เขาเลยก็มาซื้อมาแล้วก็มา
มาตอนเช้าเนาะ
มาไป
ยังบ่ทันกินข้าวเช้า
เนี่ยก็ค่ะ
พ่อเลยบ่สนะ
พ่อบอก
พ่อแล้วเนาะ
พ่อ
มันกินมันเหี่ย ได้สามสอบเลย เพื่อเพิ่นอันกบใหม่แล้วก็คือสิได้หลายอยู่ดอก
เออ
จับเลย
ทดลอง อืม
เบิ่งตาเขาบ่หัก
ไม้ก็ไม่มาที่ผมเลย
อืมไม่ไม่เจ้าย่างอยู่บ่
แต่ มันจะรู้ค่ะ เรื่องเทวรอดว่านี่รถนี้
เรามาส่งได้ไหมน้อยนะ
ไม่น้อยนะ
อืม
ส่งแล้วบอก
ตอนแรง
ตอนแรกนะ ตอนแรกเหรอ
มาส่งวานนี่
เอาว่าเอามาด้วยหันตอนแรกมันอื่นจะมาโป่งเลย
ไม่น้อยเหลือเท่าใดบัดนี้เนาะค่ะ เหลือเท่าใดไม่น้อยแสนหนึ่ง
เรื่องมันเทนนี่
เออ
เทนนี่เทนชานซิคือในบุญอีสานซิ
แสนสามสิบพันเนาะรวมกันเนาะ
ไปเปิดเขา
ค่ารถเด้เนาะ
เขาเป็นเรื่องเขาสิ ตัด
รับถึงเมือง
แล้วก็มีค่ารถค่าน้ำมูกน้ำมันดิ
เออก็ยังว่าอยู่ว่าคือเขาอะ เสร็จแล้ว
พ่อบอก เก็บก่อน
อืม
ได้สี่เปาแล้วพี่น้อง
เลยจะเอาไปก็คือ
ขาวตาเลยคือกบนี่ มีแต่ทาใส่รถไถไป
นี่นะ
มันต้องเอาเนี่ยมาอัดปากมันแล้วจังบ่เหียถ้าถ้าบ่มีในห้องก็
มันมือนี่ก็มันดีละ
บ่ ไปเก็บทางผู้ก็ได้ผู้บนหลายๆพ่อแม่เฒ่าเอ้ย ทางนี้ก็หลายเติบ
จังไรก็ไปหาปืนปีนี้ไปบ่
ไปหาพื้นนี่บ่นี้บ่
เออหาปืน
ป้ายอะไรเพิ่นว่าเพิ่นยังบ่หายเนาะ แล้วว่าว่าเรารุดรุดแล้วพุ่น
เออบ้านเพิ่นแล้ว
แม่น เพิ่นยังรุดอยู่แบบเพิ่นบ่อยากให้สับสนหั้นนะ
นี่
เพราะว่าเพิ่นก็ ลึงกับอ้ายเฮาอ้ายเฮาเลยถามให้ <laughs> เพิ่นก็เลยว่ายังบ่ทันให้เอาเด้อว่ะยังรุดอยู่
นี่แม่ นี่บ่เจ้าดินนะนี่
แม่นเจ้าของดินเพิ่นนี่แหละ เพราะว่าเฮาอันผ่อนกินอิหยังนำเพิ่นแล้วก็เลย ลึงเคยหั้นนะ
นี่
เลยถามเพิ่น ตักตัวนี้เลยเนาะบัดนี้
เอาว่าพอดีแล้วอัน เขาชื่อที่ก่อนมันยังเอาสบาย
อืม แม่นเลย
เขารู้แล้วเขาชื่อได้เอาสบาย
ถ้าเขาบ่จูดเพิ่นเอายากเนาะ
อืมง่าย
เผื่อมันสิดึงเผื่อสิขาด
ที่ขาดมันขาดแล้วโอ้
เอาเบื้องนี้ก่อน
เอาเถอะ
ปักขี้กบไว้หายถ่านไว้ถมถ่านพี่น้องว่าว่าสิหายตลอดเลย หลายเติบเลยนี่ เวลาเพิ่นนั่นแล้วแหละบัดเพิ่นมาเฮาก็ซาวตัก ว่าเพิ่น เพิ่นหนาเฮาก็ตักใหม่ ยันถือตาพี่น้องเอาลงต่ำๆก็ได้ โทรทัศน์แถวนี้ยังบ่ได้เบิ่งเลยเนาะยังบ่
อืม
อันติดก็ต้องได้เอาเงินให้เพิ่น
อืมอืม ว่ามีที่ติดตั้ง
อัน เขามีอยู่แต่อยู่บรรทัดผู้ติดหั้นนะแต่บ่ฮู้ว่าค่าติดเพิ่นสิเอาเงินเท่าใดเลย
และ
ก็คือสิบ่แพงติ บ่ได้ถามเบิ่งเพิ่น ติดบ่ซะเฮาสิถามให้ เพราะว่าเพิ่นก็มามอบให้แล้วเฮายังบ่ทันได้เบิ่งเลยเนาะ
งอกให้กับป้าไปหันเลย
ไม่ถามอยากเบิ่งหนังเลยติ
ยังจะเลย
กลางกลางคืนก็บ่ได้เบิ่งเนาะเงียบอยู่ ได้ได้โทรทัศน์มาผัดเอาไว้ในกล่องไหมค่ะว่า
อะไรอยู่กอง
เออยังบ่ได้เห็นซ้ำว่าเป็นอะไร
บ่
ใหญ่บ่แม่เฒ่าใหญ่บ่
แค่จักน้อยแล้วยัง
ยังบ่เห็นอีกดิ
ยังใช้ได้เอาได้โชคอยู่
คือสิงามอยู่ดอก กลางคืนก็เปิดพอได้บ่เหงาเด้อค่ะ ผู้เพิ่นติดตั้งก็เอาแพงอยู่แต่เก่าเห็นเมื่อเฮ็ดอยู่เรือนก็ได้
แต่เลยฮะ
เขาก็บ่จักชื่อมีแต่สิถามเพิ่นแหละมันมีเบอร์เพิ่นอยู่
หา
แพงหลายก็บ่ได้เนาะ
เด็กเอาลายเฉยเงินตรงนี้
เงินก็ไปซื้อพื้นมาแล้วติ
เงินจะไปซื้อพื้นไม่ได้ เออ
สร้างนี่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นค่าเวียก
เออเดี๋ยวมีเชื่อ
บ่าวลาวนี่เป็นอยู่
มีเชื่อแล้ว เป็นข่าวเป็นที่
มาตักดูก่อน
ยา ไป
เพิ่นหากระกบว่านนี้เลยพี่น้องใหม่ๆเลย กบเผื่อแล้วก็คือสิหลายอยู่ดอก พอได้ถมถ่านอยู่ ถมครึ่งหนึ่งนี่ก็ไหม้ไวเห็นไหมเฒ่า เพิ่นเฮ็ดให้แบบถ่านเฮาไหม้ไวถ่านเอาไฟไวหั้นนะ
ชมครึ่งนึงแล้ว
แต่เก่านี่หาซื้อยากยาก รถละแสนห้าแสนซาวเพิ่นมาส่งให้
โรคไทยเจอในที่สองจะรู้จะแค่
บ่ เดี๋ยวนี้บ่มีเนาะ
ยืนมาเช้าเจอ เขาได้ยิน
อืม
อยู่ใน เช้าเจอ
ขาเปียกนี่ก็นักอีกแล้วนี่
เออ
ไป
จำไม่ได้อยู่นี้
ไป
มือนี้มือมือ จำ
สองสี่ได้หกเป๋าเลยพี่น้องได้หกเป๋าเลย
ไม่รู้หรอก
แม่น เอาอีกบ่หรือพอก่อน เมื่อที่คนไปหาก่อน ให้ไปเฒ่าเพิ่นไปเอากระเป๋ามาใส่พี่น้องเอ้ยยังหลายอยู่ถ่านอันถ่านวะ ขี้กบใหม่นี่ก็ได้ได้หกเป๋าเลย ไว้ไปถมถ่านอยู่เตาถ่านพู้นแหละเนาะ แดดเอาเริ่มมาแล้วบัดนี้ เพิ่นกบไว้แล้วเฮาก็ หายเอา ได้ครึ่งหนึ่งก็ยังดีเลยนี่เป็นขี้กบใหม่ เพิ่นกบใหม่เพิ่นเฮ็ดเวียกในนี่เนาะยามเว้นกะ ยังเช้าอยู่เพิ่นเลยว่ายังบ่ทันมาเฮาเลยมา ตักก่อน
บ่เขาบ่มาได้
เอาอีกก่อนไม่ถามหุบเอาอะไรแบบนี้เบิ่งไว้เราติดตามนี่ให้เลือกเอาสั้นๆ
มันมือนี่จะกระเป๋ามาแต่เฮ้ย
อืมเอากระเป๋ามาแต่เฮือนมาใส่ เผื่อเพิ่นแล้วนี่ก็คือสิได้หลายอยู่ดอก
ลาบเอาแล้วครับ
เบิดแล้วบ่กระเป๋าไปถาม
ครับคน
เออ
ก็กินตามแล้ว
ให้ไม่ถามเพิ่นเอาไปไว้เนาะ
ผมจะเข้าผู้กิน กินยามันมันอยากของยา ก็ยังว่าว่าเบิ่งในกระป๋องหั่น กระป๋องพวกยังจังไดก็ตามหัน
เออตัวนั้นบ่ขาดเลยเนาะ เจ็ด
บางครั้งเขาเบิ่งในสลากที่
สอง
กระเป๋ากะ
กระเป๋ายืดตัวนี้
ก็มือเป๋าท่านกะ มือ
เมื่อจังเอามา
มือก็คือ กระเป๋าอันปูนฮะ
อืม
มือเพิ่นเฮออีน้อยเด้
ปันกันบ่
วันกัน
บ่ ทางนี้บ่ ทางนี้เนาะ เป็นลายเตอะเลย แต่เก่านะอยู่หลักสิบเอ็ดบอกเพิ่นว่าเพิ่นขายอันนี้เนาะแม่นล่ะบ่
นี่
อันนี้บ่มีเดี๋ยวนี้หายากกะดอก
ก็มี เก้าสิรักสิทธิหรือว่าเขาเลยไหม
อืม คือว่าเพิ่นบ่บาเพิ่นเฮ็ดบาเพิ่นบ่เฮ็ดเนาะ
แต่เก้าสิ่งนี้เอาจะเชื่อที่เก่า
อืม
เอากระเตานึงเตาทองก็ใช่ซื้อไม่เลย
แม่นใส่ใส่ตัวใหม่เลย
เดี๋ยวนี้จะโอ้ยสิบปีชาปีเอาอยู่ฮัน
ยังเอาตัวเก่าติ
อืม
เหลือดำอยู่หั่นเนาะ
ดำคือเป็นที่เท้าที่ดินละ
อืม
โหดจะงามน้องช้าอันนั้นโหดนั่น
อืม
กินตามในกระป๋อง
โหดโลน
ตาม
บ่เฮ้ยน้อย
พ่อบอกไม่ถามว่าทางที่บ่ มันดำ
บ่เฮ้ยน้อยมึงจะงามโหดเออมึงไม่เอ็ดเออ
แม่นต้องฮดมันจังใหม่นะ
อืม
ถ้าบ่ฮดก็
โหดแต่โหดโคลน
แล้วเลยถามก็ได้
ชาเดียวทางคนเดียวละมา
อยู่ที่ซื่อก็บ่ได้กินมันดอก
ไม้ก็ขึ้นได้อันหาก็ได้โลดนึง
อืม
ขึ้นได้ไปเจอไปเจอนี่มาอีกบ่หวาน
เอามาอีกรถหนึ่ง
ไปเออก็ดอก
พ่อบอกไปถามเต็มพ่อแล้วเนาะให้มันเหี่ยว พอดีหมัดเมื่อเขาจะเอาไปให้
มาไป
แปดสอบเลย แปดสอบเลย พอก่อนบัดเป็นกบมันจะเอาอีก
เอา เท้ามาอีก
ใส่แปดเปาถึงเอาไว้ ให้แม่เฒ่าเพิ่นเอาเปาไม้เตาถ่านแล้วก็มาฮุบอีก เพื่อเพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วก็คือสิได้หลายอยู่ดอก เพิ่นก็ยังบ่ทันแล้วอยู่เนาะเฮ็ดเวียกแถวนี้ก็ สองสี่ แปดบ่
แค่มือว่างนั้นมันก็ไม่ใช่ชอบ
เออ
ชอบอันนี้นะชอบ
อากาศ
ดับ
หนาวผัดกลายเป็นร้อนแล้วพี่น้องเฮ็ดไปเฮ็ดมา มาฮุบขี้กบซอยแม่เฒ่าเนาะไว้ไปถมถ่านเพิ่นพี่น้องไอ้ยามเช้า แม่เฒ่าก็หดผักอิหยังแถวเฮือนเพิ่นนี่แหละ หดผักสินึ่งข้าวเลยเพิ่นก็ว่า เพราะว่าเพิ่นมานึ่งเพิ่นมาหมาตอนเช้าเนาะข้าวก็ได้ หมาไว้ตอนเช้า ก็เลยได้นึ่งตอนเช้า บรรยากาศแดดโฟและตอนนี้ก็ <laughs> ฮ่าพี่น้องเอ้ย อ่ะจังใดคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ลาไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี